กันแน่
แต่เที่ยวนี้
เอาแน่
ตาแจ้งแน่
ล่องน้ำน้ำเงินนั้นไม่รู้ว่าจะได้เปรียบหรือเปล่าก็ออก
ออก
ออกมาแล้
กรรมการเปิดแต่ไล่แผนเดี๋ยวต่างคนต่างผายอย่างที่นาแววบอกว่าเอาแล้วไว้ต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครแล้วไว้ฟัดกันนวลเนี่ยร่องน้ำแดงสิงห์รังสิตของท่านนายกโบลิ่งอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งอนุเสียเปรียบร่องน้ำเจอร่องน้ำตะวันเจ้าแม่ประดู่เงินอร่วยเหลือ40ไปผายต่างคนต่างบนต่างคนต่างพี่เจ้าแม่ประดู่เงินก็ไม่ธรรมดาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแต่สิงห์รังสิตนั้นฝีพายชักกาชักกันชักกาชักกันแต่มองตามสายตาเจ้าแม่ประดู่เงินไล่ขยี้ไล่ขยี้มองตามสายตาเจ้าแม่ประดู่เงินเหลื่อมล้ำนำมาเล็กน้อยจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่สิงห์รังสิตนายกโบริ่งบีแล้วเว้ย
ว
ว้าแล้วคู่นี้เอาละไว้ฉีกความมันหัวใจใหญ่กระตับกับล่องน้ำแดงเรือดีเรือดีสายเอซีถึงที่ไปสิงห์ลังสิตอยู่ว่าเจ้าที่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 เจอกับใครไม่เจอเจอกับเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินกองทัพเรือกองทัพเรือต่างคนต่างไปต่างคนที่ทันมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสิงห์ลังสิตก่อนแล้วก่อนแล้วมาดูหนีแล้วมาดูหนีแล้วเว้
เอาแล้วไว้ลาทุนสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างสิงห์รังสิตกับเจ้าแม่ประดูเงินประดูเงินในร่องน้ำน้ำเงินเราดูเงินรับแสงประดูเงินรับแสงประดูเงินหนีประดูเงินประดูเงินหนีหนีหนีเข้าเส้นชัย
ย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่ประดูเงินเป็นเรือชนะ เจ้าแม่ประดูเงินเป็นเรือชนะครับพี่น้อง